พุทธังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉา
กลับมาในช่วงที่สองของรายการพระเครื่องเมืองสยามนะครับเรายังคงอยู่กับเรื่องราวของกุมารทองกับคุณโจโจ้อีทครับพี่โจโจ้อีทฮะ
จ้ะ
ช่วงที่แล้วเล่าชีวิตลำบากลำบนนู่นนี่นั่นโน่นทำมาหมดทุกอย่างจนกระทั่งได้กุมารทองไป
ถูก ใช่ได้กุมารทองมา
นะฮะ แล้วก็กลับไปที่กำแพงเพชร
ถูก
เอากุมารทองตัวนี้ไปด้วย
เอาไปด้วย
เอาไปด้วยแล้วก็ตอนหลังก็คือรู้ว่ากุมารทองเนี้ยสร้างโดยหลวงพ่อเต๋
หลวงพ่อเต๋
โดยมีชาวบ้านปั้นมา
มาคนที่ปั้นกุมารทองให้หลวงพ่อเต๋เลย
ครับก็คือ
ลุงเล็กลุงเล็ก
ลุงเล็กนี่แหละเป็นคนปั้นกุมารตัวนี้
ใช่ ใช่ปั้นไปให้เป็นดูตัวอย่าง
อ่าโอเคแล้วไงต่อพี่
นะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็คือไปอยู่ที่กำแพงเพชรก็ไปเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยแต่
อืม อืมแล้วเป็นไงขายดีไหม
มันขายดี
ฮะ
ขายดีแต่ถามว่ากำไรน้อยคือลักษณะคุณต้องเข้าใจว่ากรุงเทพกับต่างจังหวัด
อ่า
ใช่ไหมฮะกำไรน้อยคือขายดีละเฮ้ยมันก็เริ่มดีขึ้นพอจะมีทุน
อืม อืมอืม
พอจะมีทุนพอจะมีทุนปุ๊บเอาละคราวนี้คิดละคิดจะขับ กลับละ
ขยับขยาย
ขยับขยายก็กลับมากลับมาอยู่จังหวัดนนท์อย่างเก่า
อ่า ครับผม
กลับมาก็คือก็เอ่อไปดาวบ้าน
ครับผม
ไปดาวบ้านแล้วก็
จากเงินที่ขายก๋วยเตี๋ยวนะ
หาขายก๋วยเตี๋ยวเอาเงินไปดาวบ้านดาวมีเงินอยู่
เดี๋ยวแล้วตอนช่วงเราตอนช่วงระหว่างที่ขายก๋วยเตี๋ยวบูชากุมารทองไง
บูชากุมารทอง
บูชายังไงพี่
ก็บูชาด้วยน้ำแดงเงาะ
อ๋อเหมือนที่เรารู้ๆกันทุกวันเนี่ยนะ
แต่แต่ว่าเขาชอบเงาะจริงๆนมไม่ให้ไม่ต้องให้
ให้นมให้นมอะไรเงี้ยนะ อ๋อเหรอฮะ
น้ำแดงอย่างเดียวกับเงาะแล้วก็จริงๆเรื่องอาหารการกินก็ไม่จำเป็นนะเพราะว่าไม่จำเป็นไม่จำเป็นเพราะว่าหนึ่งเนี่ยกรณีบางคนจะเข้าใจว่าการบูชากุมารทองเนี่ยจะต้องเรื่องเยอะ
อ๋อ นอกเหรอฮะ เออจะต้อง อาจจะต้องเสิร์ฟอาหารให้อาหารอะไรให้นมให้น้ำแดง
แต่ว่า ไม่ไม่ต้องไม่ต้องเลยถ้าพูดถึง พูดถึงเราไม่มีเวลาเนี่ยถ้าเขาเนี่ยเราเรากินอะไรก็เรียกเขากินด้วยกันละกันบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่มีเวลานะ
อ๋อ ครับผม
เออก็กินด้วยกันอย่างเงี้ยเขาก็จะอ่ากินด้วยกันกับเรานะถ้าเกิดเรามีเวลาทุกวันพระวันพฤหัสเนี่ยเราก็
อ่า ครับผมอ๋อ จะจัดเตรียมอะไรที่มันเป็นแบบเป็นรูปธรรมจับต้องได้ก็แล้วแต่
อ่าจัดเตรียมนิดๆหน่อย อ่าเป็นเป็นผลไม้เป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่จำเป็นจะต้องนมเพราะว่าเขาเขาไม่ใช่ว่าเขาเอ่อเอ่อเด็กแล้ว
อ่า คือคนจะมองว่าเขาเป็นเด็กไง
เออบางคนจะคิดว่ากุมารทองที่เลี้ยงหลายๆปีแล้วเนี่ย
อ่า
เขาบอกว่าเอ๊ะถามเราบอกว่ากุมารทองเนี่ยโตไหมเราบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่ว่าเขาจะโตยังไงคำว่ากุมารทองเขาต้องอยู่อย่างนั้น
เป็นกุมารทองโตไหม ครับผม
กุมารทองเนี่ยหมายความว่าที่เขาจะขึ้นมาเนี่ยสร้างบารมีนะสร้างบารมีเนี่ยของเขาเองเนี่ยแสดงว่าเขาไม่จุติแล้ว
ครับ ครับผม
เขาคือเขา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 ไม่มีการมาจุติอีกแล้วคือหมายว่า
อืมอืม
หมดกรรมหมดเวรหมดทุกสิ่งอย่างดวงวิญญาณเนี่ยคือก็เป็นเด็กก็จะอยู่อย่างนั้น
อ่า ครับผม ครับ
การพุทธาภิเษกกุมารทองเนี่ยบางเกจิอาจารย์ที่เก่งๆนะคือหมายความว่าท่านนั่งทางในเนี่ยท่านลงไปนรกภูมินะ
ฮะ
เพื่อไปหาดวงวิญญาณดวงวิญญาณที่ว่าไม่จุติแล้วเลือกไม่จุติแล้วเนี่ยไม่จุติแล้วเนี่ยดวงไหนที่จะขึ้นมาสร้างบารมี
ไปเลือกเนี่ยเหรอ ครับ อืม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 
ท่านจึงเอาขึ้นมาอย่างเช่นเขาบอกหลวงพ่อเต๋เนี่ยทำไมตักสมัยก่อนกุมารรุ่นแรกเนี่ยสามอ่าก่อนจะปลุกเสกเนี่ยต้องให้นอน
อ๋อ อ่า ครับผมนอนยังไงยกตัวอย่างอันนี้ไม่ใช่กุมารทองพ่อเต๋นะนอนเนี่ยนอนงี้เหรอ
แล้วใช้ อ่า นอนอย่างนี้เลย
นอนงี้เหรอ
นอนอย่างนี้เลยพอปั้นเสร็จนอนนอนอย่างนี้หันหน้าอย่างนี้นอนอย่างนี้หันหน้าเข้าเข้ากับหลวงพ่อ
อ่า ครับผม อ่า อ่า อ๋อ
นะหันหน้าทุกองค์เนี่ยเข้าพุทธาภิเษกเนี่ยเรียงเลยหันหน้า
อ่าครับผม
อ่าหลวงพ่อเนี่ย
นอนแบบนี้หมดทุกองค์
นอนอย่างนี้หมดทุกองค์
สิบองค์ก็นอนสิบองค์เลย
นอนสิบองค์แล้วแล้วท่านก็จะแบบว่านั่ง
แล้วไงต่อ ฮะ
นั่งปุ๊บเนี่ยท่านถอดจิตแล้วถอดจิตลงไปในนรกภูมิแล้วเพื่อไปคัดเลือกขึ้นมาคัดเลือกขึ้นมาปุ๊บท่านก็อ่าอย่างองค์นี้เนี่ยท่านก็นั่งวิปัสสนาคือคือค่อยๆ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 ลุกขึ้นมาค่อยๆลุกขึ้นมาตั้งขึ้นมา
ครับผม อ่าไปคัดเลือก เดี๋ยวค่อยๆค่อยๆตั้ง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 ขึ้นมาเงี้ยเหรอพี่
ใช่ ใช่ถูกต้องสมัยนั้นนะคือหลวงพ่อเมื่อ
อ๋อ ผมเคยได้ยินเรื่องนี้
เหมือนก็เหมือนกับ
เขาบอกว่าสมัยก่อนหลวงพ่อเต๋ปลุกเสกกุมารถ้าไม่ตั้งไม่ให้เอาไปบูชา
ไม่ให้ไม่ให้บูชาเหมือนกับอาจารย์อภิชาติเหมือนกัน
ครับผม
อาจารย์อภิชาติสร้าง
อ่ะเดี๋ยวใจเย็นพี่พี่พี่เพิ่งแตกเยอะอ่ะต่อกลับมาเรื่องพี่ต่อกลับมาเรื่องพี่ต่อ
เอาเอาเรื่องพี่อ่ะก็กลับมากลับมาอยู่จังหวัดนนท์
อ่า อ่า
ก็มีเงินอยู่
ไปดาวรถไปไอ้ไปไปดาวบ้านไปดาวบ้าน
ไม่ไม่ไม่อ่าดาวบ้านมีเงินอยู่เจ็ดพัน
ครับผม
มีเงินอยู่เจ็ดพันมีสร้อยข้อมืออยู่ห้าสิบตังค์สร้อยคออยู่ห้าสิบตังค์พอดีเนี่ยหมู่บ้านอันนั้นน่ะบ้านหลังแรกอันเนี้ยนะสมัยนั้นอยู่ที่บางใหญ่เขาก็บอกว่าเออเงินดาวเนี่ยเอาเจ็ดหมื่นนะ
อ่าฮะ อ่า อ่า
เอ้ยเราไม่มีทำไงวะ
มีแค่เจ็ดพัน
มีแค่เจ็ดพันมีสร้อยอยู่บาทหนึ่ง
อ่า
เฮ้ยกูจะทำไงดีเนี่ยอ่าเอาเราก็ คุยเจ้าของหมู่บ้านอ่าเอาเงินไปก่อนได้ไหมเจ็ดพัน
อ่า
แล้วเดี๋ยวดิฉันเนี่ยไปขายสร้อยขายสร้อยเนี่ยตอนนั้นทองบาทหนึ่งรู้จะสี่พันห้าพันเอง
อืมอืมอืม อ่าอ่าไม่ไม่พออยู่ดี
จะไปขายสร้อยไม่พอไม่พอก็ทำเอ๊ะทำไงคุยเจ้าของหมู่บ้านบอกอย่างนี้ได้ไหมเออเจ้าของหมู่บ้านดิฉันขอมาทำสวนให้ มาจัดสวนให้
อ๋อเป็นค่าจ้าง
มาจัดสวนเป็นค่าจ้างให้จัดสวนและบ้านคุณเสร็จเนี่ยหลังหนึ่งเท่านี้เท่านี้นี้เขาก็ตกลงตกลงเราก็เอาเอาปุ๊บพอที่เริ่มจัดสวนใช่ไหมเริ่มจัดสวนเราก็เปิดร้านขายต้นไม้เลย
อ่า อืม อืมครับ อ๋อเออเข้าใจคิดนะ
เปิดร้านขาย ก็เอาก็ต้องเข้านะเปิดร้านขายต้นไม้เลยเราก็ไปทำต้นไม้เพราะว่าต้นไม้เนี่ยเราซื้อ
เข้าใจคิดนะ อืม ระหว่างนั้นก็บูชากุมารไปด้วยเหมือนเดิม
ดูทุกวันบูชากุมารอยู่กับเราตลอด
อ่าอ่าอ่า
พอเสร็จทุกอย่างเราก็นึกเราอยากได้เราเราก็มองตาเราบอกเออช่วยหน่อยนะขอให้มีคนมาจ้างเราจัดสวนเยอะหน่อยนะอะไร
อ่าอ่า
เดี๋ยวเราได้ได้เดี๋ยวเราได้บางทีได้งานหนึ่งเป็นแสน
อ่านี่คุณผู้ชมระหว่างที่พี่โจโจอีทเล่าชีวิตพี่โจโจอีทเนี่ยเราก็ได้รู้เรื่องกุมารทองไปด้วยนะ
ใช่ก็ดูสิเพราะว่าพ่อครูมันทองนี่ถามว่าบูชาแล้วดียังไง
อ่าอ่าอ่าต่อ อ่า
บูชาแล้ว
อันนี้เหมือนเล่าประสบการณ์เลยอ่าฮะ
ถูกประสบการณ์บูชาทุกอย่างเนี่ยนะมันเราบูชาเนี่ยมันดีขึ้นมาตลอดทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยถ้าเราไม่คิดว่าเขาดีกับเรา
อ่า
มันก็แค่วัตถุอย่างเดียว
ครับผม
จะเป็นพระอะไรก็แล้วแต่นะถ้า
ครับครับต้องมีศรัทธามีความเชื่อ
มีศรัทธาเราศรัทธาเราเชื่อถือเนี่ยบางครั้งสิ่งที่เราคิดว่ามันเราไม่เคยได้เราก็ได้มา
อืม
ถามบอกว่ากุมารทององค์ที่อยู่กับเราเนี่ยรักมากที่สุดเพราะอะไรหนึ่ง
อืม
ชีวิตดีขึ้น
อืม
ดีขึ้นเป็นกุมารหลวงพ่อเต๋เราคราวนี้เราก็หาแล้วนะ
ครับ ครับ
เราเราพอจะมีตังเราก็หาแล้วแล้วเราไม่ใช่จัดสวนอย่างเดียว
อ่าอ่า
เราไม่ใช่ขายต้นไม้อย่างเดียวเราเป็นนายหน้าขายที่ดินด้วย
อืม อ๋อ
สมัยนู้นนะเป็นนายหน้าขายที่ดินแถวบางใหญ่เนี่ยนะ
อืม อ่า
แถวกันตนาซอยกันตนาอะไรพวกนี้นะคือที่ดินยังไม่แพง
อ่าอ่า
เราก็ขายมั่งขายมั่งพอเราได้เราก็บอก
อ๋อ ราคาไหนหน้าอะไรมาก็เริ่มมีเงินก้อนมีอะไรขึ้น
ได้ได้ขายในหน้า ว่าไปซื้อที่ไง
อ๋อ
บอกกุมารขอให้
ขอให้ขายได้ขอให้สำเร็จ
ขอให้ขอให้สำเร็จแล้วขอให้เราเนี่ยมีที่สักแปลงเถอะ
อ่า อ่าฮะ
นะบ้านก็ยังผ่อนอยู่นะตอนนั้นผ่อนอยู่จัดสวนให้เขาอยู่ก็กุมารเนี่ยก็ให้มาก็คือได้ได้เงินรวบรวมมาประมาณแสนกว่าบาท
อืมอืมอืม อืม
ก็ไปซื้อที่ดินสองแปลง
ครับ
ในซอยวัดพระเงิน
ฮะฮะ
ก็กุมารให้อีกละ
ครับ
ซื้อมาปุ๊บ มันก็เกิดเกิดจะมีคลองประปาเกิดขึ้นมา
อืม ครับ
โอ้ยแต่ทำยังไงว่าโดนคลองประปาปุ๊บอ่ะซื้อวาละเจ็ดร้อยเราก็ขายไปวาละสองพัน
อ่าฮะ
คราวนี้ก็เริ่มงอกแล้วล่ะไอ้เงินนั่นก็เงินต่อเงินแล้วทุกอย่างก็ได้ทุกอย่างเราบูชากุมารเอาได้หมด
อืมอืม อ่า อืม
เราก็สะสมกุมารและเริ่มสะสมเลยเปลี่ยนไปเลยเปลี่ยนไปปุ๊บจนมาสร้างหมู่บ้าน
อืมเปลี่ยนไปเลย ครับผม
มาสร้างหมู่บ้านกุมารองค์เนี่ยจะอยู่ติดตัวเราตลอด
ครับผม
มาสร้างหมู่บ้านโครงการแรกหุ้นกับเอ่อเอ่อหมู่บ้านปอผาสุขหุ้นกับนารายมาทำเองจน
อ่า ครับ จนมาเป็นพี่โจโจ้อีทอย่างทุกวันนี้
ทุกวันนี้แล้วก็กุมารถามว่าที่บ้านมีเรือนหมื่นไหมเป็นเรือนหมื่นช่วงนั้นเนี่ยนะคือเราเราเก็บมากๆทีเดียวเราจะได้กุมาร
ครับผม คือระหว่างนั้นก็เก็บกุมารไปด้วยอย่างเงี้ยนะฮะ
เก็บกุมารไปด้วยแล้วเราจะได้มาจากหลานหลวงปู่หลานหลวงปู่แย้ม
อ่าฮะ
ซึ่งท่านเสียชีวิตไปแล้วนะ
ครับผม
อันนี้คนนี้จะเป็นคนที่หลวงปู่เนี่ยที่บอกว่าเอ้ย วันนี้ มึงทำมาเลยเท่าไหร่
อืม อืมอืม
เขาก็ปั้นมาทีเป็นร้อยๆคือฐานเก้าอ่ะนะปั้นมาเป็นร้อยๆปุ๊บพอนี้เขาอายุมากแล้วอ่ะ
อืม อ๋อ อ่าฮะ
อายุมากแล้วเขาเสียชีวิตปุ๊บเขาก็ให้เราซื้อเข้ามาสามล้าน
ครับ หมายถึงเหมาเหรอ
เหมาทั้งหมด
ทั้งหมดเยอะไหม
หุ้ยเป็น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 หมื่นตัวเป็นหมื่นองค์
จริงเหรอฮะองค์เล็กองค์ใหญ่อะไรเงี้ยเหรอ
องค์เล็กองค์ใหญ่เป็นหมื่นหมื่นหมื่นองค์แล้วก็ช่วงนั้นอ่ะกุมารเริ่มจะมา
ครับผมอันนี้ตอนปีพศอะไรสักปีพศอะไรพี่
ต่างชาติ ประมาณพศสองสี่ สองสี่สี่เก้าสี่สี่สี่เก้าห้าศูนย์เนี่ย
เนี่ยเหรอที่พี่ที่พี่ที่พี่โจโจ้อีไปเหมากุมารมาเนี่ยนะเฮ้ยใช่เหรอพี่
ใช่ห้าศูนย์ห้าศูนย์
สองสี่เหรอ
เออเออสองห้าห้าศูนย์ประธานโทษ
อ่าถ้าสองสี่นี่พี่อายุเป็นร้อยแล้วนั่นน่ะ
อ่าไม่ใช่สองโอ้สองห้าห้าศูนย์แหมพอพอพอว่าสองห้าศูนย์ก็มา
เออ สองห้าศูนย์ก็คือย้อนกลับไปเก้าปีที่แล้วถูกไหมพี่โจโจ้ไปเหมามา
ถูกต้องคือก็ เหมามาทั้งหมดเลยเพราะว่าเขาเริ่มเจ็ดออดออดแอด
อ่า ครับผม
ก็ส่วนมาก
คือ คือสมมตินะอันอันนี้อันนี้พูดปกตินะคุณผู้ชม
ค่ะ
คือเสียชีวิตไปก็ไปแต่ตัว
ไปแต่ตัว
กุมารก็เอาไปไม่ได้
เอาไปไม่ได้
ก็เลยอ่ะยกส่งต่อให้พี่โจโจ้อีทไป
ส่งต่อมาส่งต่อมาอ่าสามล้าน
สามล้าน สามล้าน
เราก็คืออ่าได้แต่ก่อนที่เราจะเป็นตู้อยู่ข้างบนเราก็เลยได้ห้องได้
อ๋อ
เซ้งห้องมาเนี่ยก็คือเป็นบ้านกุมารทองแต่เราก็ยังเชียร์เกี่ยวกับกุมารทองแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นแต่เราจะไม่เล่นกุมารกุมารพายนะ
ครับผม อ่า อ่า
ที่ร้านบ้านกุมารทองนี่ไม่เล่นกุมารพายนะ
อ่ะพอพอพอพูดงี้มีประเด็นเพิ่มแล้วทำไมกุมารมีกี่แบบ
ใช่ กุมารเนี่ยมันมีแบบว่ากุมารพลายกุมารพายนี่ก็คือพวกอัควิชา
อ่า
อย่างเช่นทำขึ้นมาเพื่อจะใช้ใช้ให้แบบว่าไปทำในสิ่งที่
ให้คนรักคนหลง
เอ่อให้คนรักคนหลงหรือว่าจะไปแกล้งคน
คือสมมติตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อที่จะแบบไปไปรังแกคนอื่นหรือูว่าทำขึ้นมาเพื่อจะให้ผู้หญิงคนนี้มารักเรา
ถ ก ถูกหรือทำขึ้นมาให้ไปทำคนนู้นคนนี้นั่นคืออัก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 วิชาที่ทำขึ้นมาไอ้กุมารพวกนี้เราไม่เอาเราเราจะที่ร้านเราจะใช้กุมารเทพอย่างเดียว
ครับผม อ่าอ่าอ่าครับผมอ่า ครับผม โอเค
กุมารเทพนี่คือ
เดี๋ยวก่อนกุมารไอ้กุมารอวิชชาเขาเรียกกุมารแล้วกุมารพราย
กุมารพาย
แล้วกุมารเทพก็คือเรียกกุมารเทพ
เทพกุมารเทพ
กุมารเทพคืออะไรฮะ
กุมารเทพนี่ส่วนมากจะเป็นพระปลุกเสก พระ
ครับผม
พระเนี่ยนะถ้าจะปลุกเสกเกจิถึง
อ่าเป็นเกจิเป็นพระเกเป็นพระสงฆ์นั่นแหละอ่า
เป็นพระสงฆ์ถึงถึงจะถึงจะมีผงกระดูก กระดูกผีกระดูกอะไรอย่างเงี้ยที่เขารวบรวมนะนะ
อ่า อ่า ถึงถึงจะมีมวลสารที่มันเป็นแบบอาถรรพ์หรืออะไรก็ตามแต่แหละแต่ว่า
มวลสารเป็นกระดูกอ่าใช่อ่าพวกนั้นบางคนก็ว่ากระดูก
อ่าฮะ
กระดูกผีเนี่ยคุณเอามาเนี่ยก็ต้องเป็นผีใช่ไหมแต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะว่ากระดูกทุกชิ้นน่ะที่พระเกจิเอามาเนี่ย
บางคน บางคนก็มองไม่ดี ทำไมฮะ ครับ
ท่านเอามาแล้วท่านต้องพลี
พลีนี่คือ
พลีหมายความว่าทำพิธีพลี
ครับผม
พีทั้งหมดเลยพีเพื่อที่ให้
อืม
กระดูกกองเนี่ยที่พีเนี่ยเป็นของวิเศษ
ฮะ ครับผมอ๋อคือเพื่อให้ดวงวิญญาณเจ้าของกระดูกเขาได้รับรู้รับทราบแล้วก็มาร่วมบุญด้วยกันมาเป็นกุมารทองช่วยเหลือคน
จึงจึง รับรู้แล้วก็ ใช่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 ถูกมาอ่ามามามาอยู่ในนี้เป็นมวลสารแต่ว่าแต่บางคนที่ยังไม่ได้รู้เกี่ยวกับอ่าเรื่องมวลสารเนี่ย
อ๋อ อืม อืม ครับ
บางคนเข้าใจว่าเอ๊ะถ้าฉันเอาไปเลี้ยงแล้วลูกฉันจะเป็นยังไงหรือเปล่า
อ่า
ลูกลูกฉันมีเด็กเล็ก
อ่า
ไม่ไม่ไม่ใช่
บางทีลูกร้องกุมารแกล้งหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
อ่าอ่าไม่ไม่จริงไม่จริงอันนี้ไม่จริงเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยเราจะชี้แจงให้เขาฟังว่าการเข้าพีมาแล้วเนี่ยนะเป็นกุมารเทพทั้งหมดมีแต่จะช่วยเหลือคนบางครั้งเนี่ย
อ่า อ่า
สิ่งเนี่ยถ้าคุณไม่อยู่บ้านนะ
อ่า ช่วยเฝ้าบ้านด้วย
ถ้าคุณบูชากุมารเฝ้าบ้านด้วย
อ่า
บางคนเนี่ยจะเล่าเรื่องตลกให้ฟังไหม
อืม
นี่มีครั้งหนึ่งเมื่อปีห้าห้าสี่
ครับ
น้ำเนี่ยท่วมขึ้นมามากเลยหมู่บ้านฉันอยู่อยู่หมู่บ้านบัวทอง
อ่าจำได้ ครับผม
แล้วดิฉันก็ต้องระเหตุออกมาอยู่บางใหญ่มาอยู่ที่อพาร์ตเมนต์
ฮะ ครับ
แล้วบ้านที่บ้านน่ะเป็นกุมารทองทั้งหมดเลยเป็นเป็นเป็นหมื่นองค์ตอนนี้ไปถ่ายได้
แล้วขนยังไง
ไม่ได้ขนฮะ
ทำไงฮะ
เอาไว้อย่างนั้นเลย ไฟเฟยตัดหมดน้ำนี่มิดหัวจระเข้นี่อยู่ได้
แต่ว่าไม่โดนกุมารแต่กุมารไม่โดนยกเก็บไปชั้นสองแล้วอ๋อ
สองเดือนเต็มเต็ม กุมารอยู่ชั้นสอง อยู่ชั้นสองทั้งหมดเต็มเลยชั้นสองเต็มเลย
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องระเหตุระเบิดของนอกใช่ไหมอยู่ข้างนอกปุ๊บ บ้านนะเหมือนบ้านร้างเลยหมู่บ้านบัวทองหนึ่งเนี่ยนะตรงสถานีรถไฟฟ้าเนี่ยเหมือนร้างเลยไม่มี
อ๋อ ใครจะไปอยู่ล่ะ เออเออ
ไม่มีใครอยู่พอ
มันอยู่ไม่ได้ฮะ
พออีกสักเดือนกว่าๆน้ำพอจะลดหน่อยพอที่จะเอาเรือนี่อ้อมเข้าไปได้นะ
อ่า ครับ
ก็เข้าไปเข้าไปดูปุ๊บก็มีชาวบ้านแถวนั้นน่ะที่เขาพายเรือมานะแถวเขามีมีมีคนอยู่หลังสองหลังก็พายเรือมาเขาถามอ้าวคุณโจโจ้
อ่า อ่า
ไม่ได้ไปไหนหรอแล้วเอาอะไรกินน่ะที่ไหนเนี่ยพายเรือผ่านมาเห็นไฟที่บ้านเปิดอยู่
แต่จริงๆตัดไฟไปแล้ว
ตัดไฟไปแล้ว
อ๋อ
เอ้ยมันจริงเหรอแล้วของไม่มีการหาย
อ่า อืมอืม
ไม่มีใครแต่ หลังอื่นเขาหายหมด
อ่าเหมือนเฝ้าบ้าน
เหมือนเฝ้าบ้านอันนี้พูดไปก็เหมือนกับว่าท่านผู้ชมไม่เห็นไง
อ่ะความเชื่อส่วนบุคคลอันนี้
อ่าถูกไม่เห็นแต่ว่าเราเราอะเชื่อมากๆเพราะว่าทุกอย่างมันเห็นหมดนะอ่ะ
ครับผมอืม ฮะ อ่า ครับ
ถามมา
อ่าอ่านี่ก็คือเรื่องราวพี่โจโจ้อีทนำมาสู่การบูชากุมารทองก็คือได้มาด้วยความบังเอิญ
บังเอิญพี่ชายเป็นคนให้มาเพราะว่าเขาจะไปอยู่เมืองนอก
ครับผม อ๋อ
แล้วก็ดีขึ้นมาอยู่เรื่อยๆทุกวันนี้นะมี
อ่าอ่า อ่าเห็นแล้วเห็นชัดเจน
เห็นชัดเจน
อ่ะทีนี้นะฮะสิ่งที่คุณผู้ชมคงอยากจะรู้คือพี่โจโจ้อีทเนี่ยเป็นแบบเหมือนเจ้าแม่กุมารอ่ะคือไม่ไม่เจ้าแม่ในที่นี้หมายถึงว่าใครอยากจะเช่ากุมารต้องนึกถึงโจโจ้อีทถูกไหม
โอ้ ถูกต้องถูกต้องเพราะว่า
นะฮะ ทีนี้อย่างนี้ คือคุณผู้ชมคงอยากจะรู้ว่าปัจจุบันเนี้ยกุมารในนครปฐมมีกุมารที่ไหนที่น่าสะสมบ้าง
ค่ะ น่าสะสมตอนนี้จะบอกให้คุณฟังนะถ้าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ย
อืม อ่า
ว่าจะมาสะสมกุมารหลวงพ่อเต๋เนี่ยมันก็สายเกินไปแล้ว
ครับผม อันดับหนึ่งก็ต้องเป็นหลวงพ่อเต๋แหละถูกไหม
ถูกมันสายเกินไปแล้วเพราะว่ากุมารหลวงพ่อเต๋เนี่ยคือสวยๆนะ
ครับผม อ่า
นิยมนิยมเนี่ยนะรุ่นแรกหลักล้าน
ครับผม
นะแล้วก็รุ่นสองสวยๆนิยมนิยมอ่ะนะที่มีจุกข้างหน้านะก็คือหลักเหยียบเหยียบเจ็ดแปดแสนบาท
ฮะ ครับผม ครับผมก็คือเกือบเกือบจะล้านแล้วอะแสนปลาย
รุ่น เกือบจะล้านรุ่นสามยังแบบที่สวยๆเลยปรากฏที่หนึ่งยังเจ็ดแสนเลย
ๆอ่า โอ้โห
ที่ดิฉันมีอยู่นะยังเจ็ดแสนเลยรุ่นสี่ตอนนี้นะที่เขาขายกันในพื้นฐานให้เช่ากันพื้นฐานเนี่ย
ครับผม ฮะ
สวยๆก็อยู่ที่สองสามแสนนะแต่ว่า
นะฮะแล้วที่บ้านมีไหมที่บ้านพี่โจโจ้มีไหม
มีค่ะมีแต่ว่า ทางรายการไม่ได้บอก
บ้านบ้านบ้านอยู่ไหนอะคะ
บ้านอยู่บางบัวทองค่ะเดี๋ยวไปได้
เดี๋ยวไปส่งที่บ้านนะคะ
ได้ได้ก็จะบอกให้ฟังว่า
แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะตอนนี้อยากให้ท่านผู้ชมทางบ้านที่ชมรายการนะฮะพระเครื่องเมืองสยามอยู่นะคะอยากจะขอแนะนำท่านให้เล่นหลวงพ่อพูน
ฮะ อ่าอ่า ครับผม
เพราะว่าทำไมคุณรู้ไหม
หลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมเนี่ยนะ
วัดไผ่ล้อมค่ะทำไงคุณรู้ไหมถึงจะ
อ๋อท่านท่านทำกุมารด้วยเหรอฮะ
มีค่ะกุมารท่านดังเลยตอนเนี้ย
เอ้ยนี่ผมโง่หรืออะไรผมไม่รู้เรื่องเลยพี่
ไม่รู้สิคุณรู้ไหมต่างชาติเขายังรู้ดีกับคุณเลย
เหรอฮะ
คุณจะรู้ไหมประเทศมาเลเซียสิงคโปร์เยอรมันญี่ปุ่นเขายังมีหลวงพ่อพูนเลย
อ่าอ่าฮะ จริงเหรอฮะ
เขาไลน์เข้ามาหาดิฉันเนี่ยเขาบอกเขามีบูชาหลวงพ่อพูนอยู่นะ
อ๋อ ครับผมครับผม
เอาจริงๆแล้วอยากให้เล่นหลวงพ่อพูนเพราะอะไรคุณรู้ไหม
เออ ฮะ
เพราะว่าเรื่องเก๊เนี่ยมันมียาก แล้วมันมีที่สิ้นสุด
ครับอ๋อ
แล้วกุมารหลวงพ่อพูนเนี่ยต่อไปเนี่ย
อืม
คือต้องตามหลวงพ่อเต๋ขึ้นมาเลยเพราะว่าอย่างอย่างเนี้ยรุ่นแรกเนี่ยนะ
ครับ อ่าฮะ
รุ่นแรกเนี่ยคุณสังเกตได้เลย
ครับผมอ่าได้เดี๋ยวผมถือให้
เนี่ยที่ที่ก้น ที่
คือเอาง่ายๆเหอะถ้าถ้าเปรียบเทียบเป็นเหรียญนี่ก็คือมีโค้ดมีอะไรจบง่ายจบได้ถูกไหม
มันมันมันจบง่ายแต่ว่าคุณต้องดูด้วยนะเพราะว่าหนึ่งเนี่ยรุ่นรุ่นแรกเนี่ยนะเหรียญมันจะเป็นเหรียญใหญ่
อ่าต้องดูครับผม เนี่ยนะฮะ
อ่ะมันจะเป็นเหรียญใหญ่อันนี้คุณคุณคุณยกนี่อันนี้รุ่นสอง
อ่าไม่เอาดูทีละรุ่นรุ่นแรกเป็นเหรียญใหญ่แบบนี้
อ่ะ เหรียญใหญ่เหรียญใหญ่อย่างนี้
ทำด้วยอะไร
อันนี้เป็นเหรียญทองแดง
เป็นเหรียญทองแดงต้องเป็นทองแดงอย่างเดียวไหม
ทองแดง ทองไม่มันมันมีทั้งเงินมีทั้งทองแดงกรรมการคือเงิน
อ๋อ โอเค
กรรมการคือเงิน
อ่า
แล้วคุณสังเกตง่ายๆคำว่าสมบัติ
ตรงไหนฮะ
มันจะมีคำว่าสมบัติอยู่อันนั้นเห็นไหมสมบัติอ่ะหรือว่าถ้าปูนมันปูนมันจะจะทับไปก็ดูอันนี้
อ๋อโอเคเป็นโค้ดใช่ไหม
ถ้าเป็นโค้ดคำว่าสมบัติ
ตอก อ่าอันนี้อาจจะเป็นปูนทับหรือไง
ต่อ ปูนทับปูนทับ
ตอกเป็นคำว่าสมบัติ
คำว่าสมบัติอันนี้นะ
อันนี้รุ่นหนึ่งเหมือนกันใช่ไหม
อ่ารุ่นหนึ่งเหมือนกัน
อ่าขออนุญาตให้ดูองค์ชัดนะ
คำว่าอันนี้อ่าอ่าอันนี้คือคือรุ่นหนึ่งเหมือนกัน
รุ่นหนึ่งแต่ไม่ได้ปัดทองว่างั้นเถอะ
เขาไม่ได้ปัดทองว่าว่า
อ่ะ นี่เห็นชัดเลยสมบัติ
อ่ะอันนี้ออกจากวัดห้าร้อยนะ
คือเป็นโค้ดใช่ไหม
เป็นโค้ดออกจากวัดห้าร้อยเมื่อก่อนนี้นะแต่ตอนนี้รุ่นแรกให้เช่ากันถึงสามหรือสี่หมื่นบาท
ครับ ฮะ ครับผม
ถ้าเป็นเหรียญเงินสวยๆสภาพเดิมๆไม่มีกระเทาะ
อ่าอ่าอ่า
เช่ากันเป็นแสน
ครับผมแล้วแล้วตัวกุมารนี่ทำมาจากอะไร
นะฮะ อันนี้เป็นปูน
ปูนอะไรฮะ
ปูนผสมอ่าดิน
คือเป็นซีเมนต์ถูกไหม
อ่าเป็นซีเมนต์เป็นซีเมนต์เป็นปูนเลย
ไม่ใช่ปูนพลาสเตอร์นะเป็นปูนซีเมนต์ปูนซีเมนต์ทำบ้านเนี่ยนะ
ไม่ได้ปูนพลาสเตอร์เป็นปูนซีเมนต์ปูนอ่าปูนซีเมนต์ทำบ้านเนี่ยแหละ
ผสมกับ
ผสมกับดินผสมกับดินที่ว่าสมัยก่อนหลวงพ่อพูนเนี่ย
ครับ
จะจะให้เนี่ยนะพวกลูกศิษย์เนี่ย
อ่า
ไปไปขุดดินอ่าเจ็ดป่าช้าเจ็ดป่าช้า
อ่าอ่าครับผมเอามาเป็นมวลสารแล้วก็แล้วไงต่อแล้วเทผสมแล้วยังไงถอดยังไง
เป็นมวลสาร แล้ว ก็ถอดอ่าจะมีบล็อกไงบล็อกหนึ่งเนี่ยจะมีบล็อก
อ๋อเอ๊ะทำไมไม่มีรอยตะเข็บอะถอดอ่ะปกติมันจะมีตะเข็บถูกไหมตะเข็บถอด
มี อันอันนี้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 เขาจะ
เขาก็แต่งมาอะไรเงี้ยฮะอ๋อ
แต่งแต่งเขาต้องมีการแต่งว่าเป็นปูนแต่งเพราะว่าแตกง่ายด้วยนะเพราะว่าจริงๆแล้วต้องอ่าอ่าไอ้นั่นมาแต่นี่ถามจริงๆว่าต่อไปเนี่ย
อ่า ระวัง อืม
คือไม่หนีหลวงพ่อเต๋แน่นอนเพราะว่าถ้าเหรียญเงินเหรียญเงินเนี่ยคุณเจอเหรียญเงินคุณรีบเอาเลยและคุณสังเกตเรื่องเก๊เรื่องกอม
โอเค โอเค อ่ะเดี๋ยวมาว่ากันเรื่องเก๊ช่วงหน้า
ได้โอเค
นะฮะอันนี้คือรุ่นหนึ่งนะ
รุ่นหนึ่ง
เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูดูของเก๊ของอะไรกับกับรุ่นอื่นๆต่อ
ใช่ใช่ อ่าพูดเรื่องอื่นต่อ
เอาละคุณผู้ชมครับพักกันสักครู่เดียวครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบเจอกับพี่โจโจ้ยีนกันต่อครับ
พุทธังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉา